โอเคนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อันนี้ผมจะมาแนะนำที่พี่ลี่ถามเนาะว่าถ้าเราเป็นครูเราทำยังไงนะครับ ตอนนี้เราโหลด Zoom ทุกคนมี Zoom มาแล้ว มันก็จะมีไอคอนตรงนี้อ่าตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป ดับเบิลคลิกขึ้นไปแล้วมันจะมีอยู่ สอง ตัว ข้างบนกับข้างล่าง ถ้าเราเป็นนักเรียนเราจะใช้ตัวข้างบนคือ Join a Meeting ถ้าเราเป็นครูเราจะใช้ตัวข้างล่างนะครับ คือ sign in เราก็ sign in เข้าไป ทีนี้ถ้า sign in ปุ๊บถ้าคนไหนมี Google หรือ Gmail อยู่แล้วเนี่ยครับเราก็ sign in with Google แต่ถ้าเกิดไม่มีก็นี่ฮะจะอยู่ตรงนี้นะครับ sign up free นะฮะตอนนี้ผมมีแล้วผมก็ใช้ตัวนี้ยังง่ายสุดคลิกเข้าไปนะฮะมันก็จะขึ้นมา แล้วก็เข้าไปนะครับพอเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ พอเข้าไปเสร็จแล้วอ่าพอเข้าไปเสร็จเราเป็นครูใช่ไหมครับ เราจะมีหมายเลขตรงนี้นะครับ หมายเลขตรงนี้ เราก็ส่งหมายเลขตรงนี้ไปให้เด็กนักเรียนเพื่อใช้ในการเข้าห้อง ทีนี้บางทีตรงนี้นะครับ show meeting invite บางทีเด็กเข้าไปแล้วปรากฏว่าต้องใส่ password จะอยู่ข้างล่างนี่นะครับ มันจะมี password เข้าไป เพราะฉะนั้นตัวนี้ตรงนี้นะฮะอย่าใต้ start นี่คลิกตรงนี้นะครับ มันจะมีทั้งอะไร หมายเลขห้องแล้วก็ password นะครับ เราก็ start เข้าไปรอสักครู่นะครับ พอ start ปุ๊บเนี่ยฮะเราจะมีคำว่า share screen ถ้าเราเป็นไฟล์ไฟล์ไฟล์ Word หรือไฟล์อะไรที่อยู่ในเครื่องเรา เราก็ share screen ตรงนี้ได้เลย ทีนี้ share screen มันก็จะมีหลายสกรีนคือโชว์ให้เห็นหน้าจอ หรือเป็นเหมือนกระดานไว้บอร์ด กระกระดานไว้บอร์ดคือเวลาเอาไว้เขียนอธิบายเด็กนักเรียนเหมือนกระดานปกตินะครับ หรือเราถ้าเรามี iPad iPhone แล้วก็แชร์ผ่าน iPad iPhone ได้นะครับ อันนี้ผมจะใช้สกรีนนะครับ แชร์หน้าจอเราก็มาคลิกแชร์ด้านล่างนี้นะครับ แชร์นะฮะต่อไปทีนี้ ข้างบนนะครับ เมนูข้างบนนี้ เป็นเมนูที่ใช้จะเปิดวิดีโอหรือเปิดไมค์นะครับสำหรับครูผู้สอนนะครับสำหรับครูผู้สอนอต่อไปทีนี้ ผมจะทำเป็นนักเรียนด้วยนะครับเดี๋ยวจะเป็นนักเรียนนะครับตอนนี้ อันนี้ผมใช้ A Power สะท้อน อ่า โทรศัพท์ขึ้นไปข้างบนจะได้เห็นหน้าจอ ผมก็จะเข้า Zoom ผมเป็นนักเรียนนะครับทีนี้ การเป็นนักเรียนนักเรียนก็จะเข้าที่ Join นะครับ นักเรียนก็จะเป็น Join Meeting นะครับ นักเรียนก็ Join Meeting ก็คลิก Join เข้าไป หมายเลขของคุณครูห้องคุณครูก็คือ หก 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 ห้า หนึ่ง สอง นี่นะครับ หมายเลขของห้อง หก สาม สอง ห้า อ่า Join นะครับ Join อ่า นี่ไงครับ มันถามหา password แล้ว password คืออะไรเอ่ย หกเก้าสี่ password หกเก้าสี่ เจ็ดหกสี่ เจ็ดหกสี่ นะครับ ก็ continue นะครับ อ่า นี่ฮะ พอนักเรียนเข้ามาปุ๊บ เราเป็นคนเจ้าของห้อง เราต้องมาสั่งอนุญาตก่อนนะครับ สั่งอนุญาตให้เข้าห้องได้ admit อ่า นักเรียนได้อนุญาตแล้ว นักเรียนก็จะมาแบบนี้นะครับ ขึ้นโผล่ขึ้นมาแล้ว มาแล้วครับนักเรียน อ่า เพราะหน้าจอของของเรานี่ เด็กก็จะเห็นหน้าจอเหมือนที่เราโชว์นะครับว่าเป็นยังไง ถ้าเรามีไฟล์ Word เด็กก็จะเห็นนะฮะ นี่หน้าจอของเด็กนะครับ ตรงนี้หน้าจอของเด็กก็จะเป็นไฟล์ไฟล์ Word เหมือนกับเรา นะฮะ เห็นไหม คือเราโชว์หน้าจอนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราสามารถเขียนอะไรก็ได้ในหน้าจอเรา นะฮะ ของเด็กก็จะโผล่ขึ้นมาเหมือนกันนะฮะ ทีนี้ถ้าอยากเห็นว่าเด็กดูตรงไหนเราคลิกตรงนี้นะครับ คลิกข้างบน อ่า เด็กก็จะเปิดวิดีโอของตัวเองนี่ฮะ ถ้าเป็นเด็กนี่ฮะวิดีโอกับคลิกที่หน้าจอตัวเอง เปิดวิดีโอ ตกลง เปิดเสียงด้วย อ่า โอเคนะครับ จะอยู่ด้านล่าง อ่า เสียงมันก้อง ผมขออนุญาตปิดไมค์ก่อน อ่า ปิดไมค์นะฮะ เห็นแล้วอันนี้ส่วนครูอยากเปิดวิดีโอ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ครูก็จะเปิดวิดีโอได้ อ่า เห็นแล้ว อันนี้เครื่องนักเรียนกับเครื่องของผมนะฮะ หน้าจอคุณครูก็จะเห็นอย่างเงี้ยออกมานะครับ โอเคเนาะนะครับ ทีนี้พอเราจะปิดห้องนะครับ ปิดห้องก็มาคลิกตรงมอ แล้วก็ end นะครับ end ก็ end meeting for all ก็เสร็จนะครับ ก็ออกมาเรียบร้อย โอเคนะครับ